วันนี้พามากู้ลอบอีกแล้วครับ ดูบรรยากาศเช้าๆเลย หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณสามวันแล้วนะครับ ไม่มีปลาครับ ไม่ใช่ไม่มีปลาครับเพี้ยกระสอบเอาไปหมด เปิดกล้องจะถ่ายตรงไหนก็เหลือแต่ลอบครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาลุ้นดู ว่าจะมีตรงไหนเหลือไว้ให้มั่ง ครับ มาดูข้างโคกนี้มั่งนะครับ นี่โคกหนึ่งโน่นโคกหนึ่ง ไม่รู้จะมีตัวเปล่าดูโคกนี้ก่อน เพราะเคย โคกนี้ถ้าไม่ไม่โดนไม่อะไรก็ ก็จะได้ตัวอยู่นะครับ เหมือนน้ำจะขุ่นๆรอบๆนะแต่ไม่รู้ว่า ขุ่นเพราะอะไร มาทีหลังนี่ ไม่ค่อยได้กู้เองแล้วครับเพี้ยกระสอบกู้ให้หมด นี่ไงครับเป็นไง ถ้ารอดก็คือไซส์สวยๆอย่างนี้เลยครับ น่าจะเกือบถึงสองโลมั้งเนี่ยไม่ถึงก็เกือบแล้วครับ โตครับ อ่ะ ขอเก็บปลาดักใหม่ก่อนนะครับ ครับเมื่อกี้ ลูกข้างโคกนะครับที่ได้ตัวเมื่อกี้ตัวโต นี่ลูกที่สองนะครับยังไม่ถึงโคกโน้นนะครับ ทีแรกว่าจะไม่ถ่ายนะครับเห็นตูดตุงๆอยู่ เนี่ยครับ ดูน้ำขุ่นคักเลยนะครับ เหมือนจะเนี่ยชนแล้วชนแล้ว นี่ว่าจะไม่ถ่ายแล้วว่าจะข้ามไปลูกโน้นเลย มองเห็นตูดตุงๆเลยต้องถ่ายให้ดูหน่อยครับ สามครับ ตัวที่สี่ตายครับตัวเล็กมักจะโดนกัดครับ เอาละสวยๆเลยครับ ครับมาดูในเกาะนี้กันนะครับ จอดแพแล้วเดินมานะครับ ในเกาะนี้ผมดักไว้สองลูกนะครับมีของลุงคนที่เขาทำประมง อยู่ในอ่างนี้มาดักด้วยนะครับ นั่นของเขา ของเขา นี่ก็ของเขานะครับเดี๋ยวของผมเมื่อกี้กู้มาลูกแล้วไม่มีตัวนะครับเหลืออีกลูกเดี๋ยวให้ดูกันเลย มันเป็นเกาะเล็กๆนะครับน้ำเพิ่งแห้งลงแล้วจนน้ำเริ่มขึ้นมาใหม่แล้ว ดักไว้สองลูก ธรรมดาถ้ามันมีเข้าในนี้มันก็ตัวสวยๆครับไม่ค่อยมีตัวเล็กอะ แต่มันห่างตัวครับ ที่จะถ่ายให้ดูเพราะผมมองมามัน เหมือนมีตูดเปิดๆอยู่นะครับเลยให้ดูหน่อย เพราะว่าลูก ลูกตรงโน้นไม่มีตัวครับ เนี่ยครับตูดเปิดกระเพื่อนแบบนี้น้ำขุ่นๆด้วย คือ มาลุ้นด้วยกันนะครับ โอ้ เห็นไหมครับ คือถ้ามีตัวถ้ามีเข้าก็ ไซส์ใหญ่ๆสวยๆครับ เนี่ยเบลอเลยครับ โอ้ ตัวนี้ก็น่าจะติดสองโลครับ ไซส์ใหญ่ๆจริงๆเขาไม่ค่อยดิ้นนะครับ คือเขาดิ้นมาจน จนเหนื่อยแล้วครับ เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกัน ครับมาดูข้างเขาตรงนี้นะครับติดติดกันเลยหกลูกนะครับ หกลูกก็หกลูกมั้ง หลังจากที่กู้มาจากทางโน้นแล้วนะครับ มันจะไกลไป เดี๋ยวผมขอมาให้ดูตรงนี้แล้วกัน ยาวๆไปนี่เลยครับ น่าจะน่าจะประมาณหกลูก เนี่ยครับแหลมแบบเนี้ย ถ้าน้ำขึ้นนะดักได้ครับ เพราะว่าถ้าเป็นที่ราบนะครับหญ้าเขียวๆแบบเนี้ย จะดักไม่ได้นะครับปลาช่อนจะไม่ค่อยเข้าละถ้าน้ำขึ้นเข้าหญ้าเขียวปุ๊บปลาช่อนจะไปทั่วละแต่แหลมๆเงี้ยดักได้ครับเนี่ย มาดูกันครับ โอ้น้ำขุ่นๆอยู่นะครับ น้ำขุ่นๆอยู่ มาลุ้นกัน โอ้มีหนึ่งครับมีหนึ่งโอ้ดูตัวครับ เบลอครับ อุ้ยสองเอ้ย สองตัวครับพี่น้อง โอ้ตัวสวยๆเลยโอ้ ลูกแรกนะครับเนี่ย จะออกไหมวางดีๆก่อน อ่ะเดี๋ยวไป เดี๋ยวดูต่อไปเลยครับยาวๆเลย เมื่อกี้ที่กู้มาจากทางโน้นนะมีอยู่ลูกนึงครับไอช่อนป๊อก จะมุดเข้าข้างรอบครับ รอบขังจัด เนี่ยครับ ดูนะครับยังไม่มีร่องรอยลงนะครับเดี๋ยว แต่ดูหลังรอบนะครับ หลังรอบแล้วเปียกๆอยู่นะครับ อ้าว ไม่มีนะครับ อ่ะไปดูลูกต่อไปกัน เอ๊ะอันนี้ดักง่ายเดี๋ยวผมดักให้ดูเลยดีกว่า อีตรงเนี้ย ดูนะครับข้างหน้ารอบ มันเป็นป่าสาหร่ายเป็นร่องแบบนี้มันดักง่ายครับ แค่เราทำหน้ารอบให้ดีทำหน้ารอบสองข้างนะครับ พอพอเราทำแล้วเราเราดันสาหร่ายลงขี้เลนสองสองฝั่งหน้ารอบเนี้ยเดี๋ยวผมยัดให้ดู นี่ครับเรายัดเข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวเราก็เราก็มาสำรวจนะครับหน้ารอบนี้ครับ ล้วงเข้าไป แล้วดูว่าซ้ายขวามันสนิทดีไหม มันต้องทำถึงขนาดนั้นนะครับที่ผมทำอ่ะที่ผมว่ามันช้าเหลือเกินอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบคนอื่นที่ดักอยู่ใกล้ๆกัน ว่าเขาดักแบบไหนเขาถึงดักได้เป็นร้อยลูก โอ เค เนี่ยครับพอเสร็จแล้วก็เอาหญ้าโปะๆหลังหน่อย กันแดดด้วยครับเป็นร่มเป็น เป็นที่อาศัยด้วย เมื่อกี้เปียกๆนึกว่ามีตัว เนี่ยครับอย่างร่องๆเนี่ยดักง่าย น้ำขุ่นๆเนี่ยบางที บางทีก็เป็นนกอะครับหลอกให้เราดีใจ อุ้ย อันนี้ไม่ใช่นกแล้ว โอ้ นี่ก็สองตัวครับ แต่ตัวนี้ใหญ่จัดครับโอ้ ดูครับเห็นชัดๆเลย วางไว้ก่อนสองลูกเอ้ยสองสองตัวอีกแล้วครับ ลูกที่สามนะครับ เดี๋ยวไปดูลูกถัดไปกัน ลูกที่สองเมื่อกี้ มองดูมันน่ามีตัวครับ แต่ปลาปลาช่อนอย่างว่าครับรอบงาเดียวมันเข้าได้ออกได้ครับ อุ้ย ใจละ มันเข้าได้ออกได้มัน มันไม่เหมือนสองงาครับ เนี่ยครับ หลังเปิดเปิดอยู่ แต่ไม่รู้จะมีอะไรเปล่า บางทีก็เข้าเงียบนะครับ หามีตัวครับ เนี่ยครับ ตัวสวยอยู่ครับ ไปดูลูกต่อไปกัน เอ้ยมันแล้วมันจะมีเจ็ดลูก มากี่ลูกแล้วสามสี่ ลูกนี้โปะหนาเลยครับ ถอนหญ้ามา มาดูกัน โอ้โห สองตัวครับ ลูกละคู่นี้ก็หรูแล้วครับ สวยๆเลย ไปดูลูกต่อไปกัน พยายามทำเวลาครับจะพยายามจะไม่ให้คลิปมันยาวครับ นี่น่าจะเป็นลูกที่หก แสดงว่ามีเจ็ดลูกจำไม่ได้ครับ ลูกนี้แหละเอียงเอียงตะแคงตะแคง อีกตัวครับโอ้ ดูไซส์ครับ โอ้ ตัวนี้ติดสองโลครับ โอ้ โอ้สวยๆเลยครับ รอบงาเดียวครับต้องวางดีๆหน่อยมันออกได้ เคยเห็นต่อหน้าต่อตานี่แหละครับ มันหันไปหันมานี่ คางมันเกยรอบซีกหนึ่งมันก็ไปได้เนี่ยครับ ผมจะให้ดูนะครับรอบชาวบ้านนะครับ คือเขาจะเขาจะทำแบบนี้ครับจะไม่ทำเหมือนผมนะครับเขาจะวาง เขาก็พยายามเอาอะไรโปะหลังเหมือนกัน แต่ข้างๆนี่ก็คือปลามันเลาะ ปลามันเลาะออกได้สบายนะครับ เพราะฉะนั้น ดักร้อยลูกก็ ก็ลุ้นเอา ลุ้นเอาแล้วกัน ว่ามันจะมีเข้าให้ลูกไหนมั่ง ไม่ได้ไปไป ไปว่าเขานะครับ คือดักเยอะ มันจะมีรายละเอียดอะไรมากไม่ได้ครับ นี่ลูกสุดท้ายผม อยู่ในแหลมนี้ไม่ไปแล้วไปไม่ได้แล้วนะครับเขารอบคนอื่นเขาดักเต็มไปหมดแล้ว ดูลูกนี้ มีตัวหนึ่งครับ เนี่ยลูกนี้เป็นรอบสองงาครับ เนี่ย โอกาสโอกาสที่จะออกก็ มีน้อยครับเพราะเพราะลอดงาแรกไปก็ยังไปอยู่งาที่สองเดี๋ยวก็ย้อนกลับเข้ามา โอเค สวยงามครับช็อตนี้ ครับ ตรงนี้มีสี่ลูกนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูลูกเดียวเนี่ยครับเมื่อกี้กูตรงนู้นมาลูกแล้วลูกแรก ในแหลมได้มาสามตัวนะครับ เหลือทางโน้นอีก สองลูก เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ลูก เพราะว่า ให้ดูตรงโน้นนี้ตรงนี้หน่อยนะครับ เพราะเดี๋ยวผลงานรวมจะอยู่ท้ายคลิป โอ้ตัวตัวเดียวครับ ตัวสวยครับ มองหน้าครับ เราต้องเอาใส่กระสอบใช่ไหมครับแบบนี้ ครับก่อนจะไปดูรอบปลานิลครับ เดี๋ยวแวะดูตรงนี้สักสามสี่ลูกนะครับ ป่าทุเรียนเก่านะครับ หอยทั้งนั้น โอ้ หอยนะครับเพียบไอช่อนสามสี่ครับไอช่อนสี่ห้านะครับ ไซส์ไม่โตครับแต่เยอะ สามสี่ห้าห้าตัวนะครับลูกนี้ไอช่อน เมื่อกี้ที่กูมาทางโน้นก็เข่าทุกลูกครับลูกกับตัวสองตัว ลูกนี้ห้าครับ แต่หอยไม่ต้องนับครับ ไป มีอยู่สี่ลูกนะครับตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูรอบปลานิลสักลูกสองลูก เขาปล่อยรกเลยนะครับ เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าปีนี้น้ำมันจะขึ้นแค่ไหน โอ้เดินไกลหน่อย ไม่อยากตัดนะครับ อีทางโน้นที่ไม่ได้ถ่ายเพราะมันไกลเนี่ยครับ ดูลูกนี้ดิ มีแต่หอยทุกลูกเลย อ้าวเป็นปลานิล เอาปลานิลรุ่นฝ่ามือสองตัวครับไอ้กลับตวง เอา วางไว้ก่อน อันนี้ผิดคิว ถ้าน้ำขึ้นนะครับมันก็จะมีแบบนี้ครับ มีเข้ามา ปลามาเข้าแปลกๆ บางทีถ้าเจอฝูงปลากระสูบก็เข้าเป็นฝูงเลยนะครับปลากระสูบ เข้าน้ำตื้น โอ้ เดินไกลเหมือนกันนะเนี่ยลูกๆนึงเนี่ย นี่ครับ รอบ นี่ตรงนี้สวยครับน่ามีปลา หน้าเข้า อ้าวทำไมรอบล้มอ่ะ โอ้ปลาสองตัวครับ ปลาช่อนสองตัวนี่ทำรอบล้มเลย โอเคสวยงามครับ เดี๋ยวไปดูลูกที่สี่กัน สวยนะครับตรงเนี้ย ถือว่าพื้นที่สวยหมายสวย แต่เข้าน้อยไปหน่อย ลูกนี้นะครับรอบที่แล้ว มีเจ็ดแปดตัวนะครับรุ่นครึ่งครึ่งโล สวยมากครับหมายแบบเนี้ย เนี่ยครับถ้าคนดักปลาช่อนจะมองจะรู้เลยเนี่ยหมายแบบเนี้ยสวย แล้วเป็นร่องๆไป เนี่ยครับเป็นร่องๆแบบเนี้ย เข้าหมดรอบที่แล้วยัง เงียบ อ้าวมีตัวเดียวครับสงสัยหมดไปตั้งรอบที่แล้วแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวไปดูลุ้นรอบปลานิลสักลูกสองลูกครับ ครับ รอบปลานิลลูกแรกนะครับ ลำบากหน่อยครับ ไม่มีใครถ่ายให้เนาะ ครับตัวสวยๆเลย สามขีดสี่ขีดครึ่งโลหกขีดมีครับตัวนั้นน่าจะถึงหกเจ็ดขีดอยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกลูก ครับมาดูปลานิลรอบปลานิลลูกที่สองกันนะครับ เนี่ยครับ โอ้มีขาติดงาตายแบบนี้ไม่ค่อยเข้าแล้วครับมีติดงาตายตัวนึง เห็นไหมครับ นี่มีติดงาตายนะครับถ้าไม่มีติดงาตายนี่น่าจะเยอะกว่านี้ มียี่สกเล็กตัวหนึ่งนะครับ ปลานิลไซส์สวยๆเลย เอาปลามาส่งแล้วนะครับ แพตะเล็กครับ ปลานิลขายไปให้อีกเจ้าไปแล้วนะครับ ปลานิลกับปลาช่อนหน่อยหนึ่งเจ้านั้นซื้อน้อย ที่เหลือก็มาส่งตะเล็กแพตะเล็ก
ไม่ได้โอนใช่ไหม?